อ่ะโอเคนะครับ วิดีโอเมื่อกี้นี้เป็นวิดีโอที่ 5 ก็คือเป็นวิดีโอเรียกชิ้นส่วนมาตรฐานมานะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่ 6 นะครับ เข้าวิดีโอที่ 6 แล้ววิดีโอที่ 6 ของครูก็จะเริ่มเข้าการประกอบนะครับ คราวนี้ครูก็จะดูอีกอย่างว่า ถ้าสมมุติว่ามันยาวเกินไปครูก็จะตัดเป็น 2 วิดีโอ 3 วิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่ยาวจนเกินไปครูก็อาจจะ เขียนยาวเลยนะครับ เพราะนั้นผู้คนก็ลองดูนะครับ ตั้งใจเรามี part กันสมบูรณ์หมดทุกชิ้นแล้วนะ โอเค เพราะนั้นให้ดูซ้ำๆครูบอกแล้วว่าให้ดูซ้ำๆกันนะครับ ดูซ้ำๆไม่เข้าใจก็ดูทวนไปเรื่อยๆนะครับ ดูซ้ำๆถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็ ไลน์มาถามครูก็ได้นะครับ ครูบอกไปแล้วว่ามี 2 ช่องทางนะ ที่ จะติดต่อครูได้ก็คือ 1 ช่องทางไลน์2ช่องทางอะไรครับ Facebook นะตอนนี้ครูกำลังทำอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวช่องทางที่ 3 ถ้ามันเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะบอกพวกเราไปนะครับ โอเคนะลองดูนะครับ เริ่มเรื่องของการ assembly อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวก่อน assembly มันก็หมายถึง การเอาชิ้น part แต่ละ part เนี่ยมาทำการประกอบกัน นะครับ ประกอบกันยังไงครับก็ประกอบ นะ เช่นเอา part ที่ 1 มาวาง แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับ part ที่ 2 เอา part ที่ 3 มาวางสร้างความสัมพันธ์ของ part ที่ 3 นะครับ ไม่ให้เกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการ อันนี้คือหลักการของการ assembly นะครับ หลักการของการ assembly เพราะฉะนั้นการสร้างความสัมพันธ์ก็เหมือนกับการสร้างความสัมพันธ์ของเส้นนั่นแหละครับ ให้มันอยู่ในแนว vertical ให้อยู่ในแนว horizontal ให้มัน coincident กัน ให้มันtangent ให้มัน อะไร parallel กันนะครับ อันนี้เราเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับ ก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดูไป อ่ะโอเคนะครับ เริ่มเนาะ เริ่มเริ่มเริ่ม นะครับเราก็ไปที่ new นะครับ ไปที่ new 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 นะครับ new part ไม่ใช่นะ part เราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะขึ้น นะครับ assembly นะครับ assembly นะครับ โอเค นะครับ เปิด assembly มาก่อนนะครับ เมื่อเปิด assembly มาปั๊บนะครับ มันจะเขียนว่า begin assembly เริ่มต้น มันก็จะ browse ให้เราเลยนะครับ browse เอาชิ้นส่วนชิ้นแรกครูปิดไปก่อนนะครับ โอเค เพราะนั้นเมื่อเวลาเรา new assembly ขึ้นมาปั๊บนะครับ มันก็จะทำให้เรา browse เอาชิ้นแรกมาวาง เราเรียกว่า base assembly นะ base feature base part นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรมาก่อนครับ เราต้องไปเปิดที่ดวงตา นะครับ เปิดที่ดวงตา โอ้โทษทีครับโทษทีโทษทีโอเค เราต้อง browse ครูนึกว่าเปิดตรงนี้ก่อนได้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไป browse นะครับ ไป browse เอาชิ้นไหนมาก่อนครับ ชิ้นไหนคือชิ้นหลักครับ ชิ้น base ครับ ชิ้นนี้ถูกไหมครับ ชิ้นนี้คือชิ้น base เราก็ไปเรียก base open open มาแล้วนะครับ เราจะมาวางลอยๆ ไม่ได้ เราจะต้องมี origin ในการวางตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปที่ดวงตานะครับ ลากไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ลากไปเลยครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่สามเหลี่ยมนะครับ มันไม่โชว์ เดี๋ยวนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะครับครูขอโอเคนะครับ โทษทีนะครับ โทษที พอดีนะครับ มันเกิดตรงนี้ครูไปปิดนะปิดดวงตา เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์อะไรไม่เห็น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นโอเคนะครับ ครูต้องไปเปิดดวงตามันก่อนนะฮะ แล้วก็ไปเปิดสามเหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็มาที่นี้นะครับ มาที่ view origin นะครับ เห็นไหมครับ origin มาตรงนี้แล้ว โอเคนะครับ เมื่อมาแล้วเราก็ค่อยๆลากลงมา เอาเมาส์มาชี้ตรง origin ของ assembly พวกมันจะดูดติดเลย เห็นไหมครับ เหมือนกับเป็นแม่เหล็ก เราก็คลิกเลยครับ นะครับ base feature นะครับ ตัวแรก ไม่ใช่ base part ตัวแรกนะครับ part ตัวแรกที่เข้ามาจะต้อง origin กับ origin จะต้องเท่ากัน ทับกันพอดีนะครับโอเค เมื่อได้ชิ้นที่ 1 แล้ว ต่อมานะครับ เราก็เอาชิ้นที่ 2 มาประกอบ เราจะเอาเสามาประกอบก่อนนะครับ เราก็ไปที่ assembly โหมดของ assembly นะครับ ห้อง assembly แล้วก็ไปที่ insert component นะครับ แล้วก็ไป browse นะครับ browse เอาชิ้นไหนครับชิ้นที่ 2 ก็คือชิ้นที่เป็นหลักก็คือเป็นเสา แล้วก็ open โอเคนะครับ เอามาวางไว้ตรงไหนครับ เอาวางไว้ใกล้ๆแถวๆนี้ วางตรงนี้ตรงไหนก็ได้นะครับ วางให้มันใกล้ๆ คลิกหนึ่งทีครับ โอเคครับ เมื่อวางใกล้ๆเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ลองมาดู ให้กดเมาส์ปุ่มกลางนะครับ มันจะหมุนไปทั้งหมดเลยนะครับ เมาส์ปุ่มกลางนะครับ rotate ก็คือการกดแบบเมาส์ปุ่มกลางนะครับ กดเมาส์ปุ่มกลาง มันจะ rotate แต่ถ้า rotate เฉพาะชิ้น เฉพาะ part ชิ้นที่ 1 ที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะ rotate ไม่ได้แล้วนะครับ เฉพาะชิ้นนี้นะครับ เราก็ต้องไปใช้คำสั่งนะครับ ต้องไปใช้คำสั่ง move ตรงนี้นะครับ move component rotate component โอเคนะครับ แล้วก็จับชิ้นที่เราจะต้องการ rotate เราก็จะสามารถ rotate ได้เฉพาะชิ้น part นะฮะ ชิ้น part ชิ้นนี้ โอเคนะครับ ถ้าเราไม่เรียกคำสั่ง ตรงโหมดนี้ เราก็จะทำไมครับ หมุนได้ทั้งหมดนะครับเรียกว่าหมุนชุดของ assembly นะครับโอเคนะครับ คราวนี้เราเริ่ม mate วิธีการ mate ก็คือการให้ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ระหว่างชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่ 2 โอเคนะครับไปที่คำสั่ง mate เห็นไหมครับ mate นะครับครูจะไปช้าๆ mate ตรงนี้เป็นสีฟ้า เราต้อง mate ทีละคู่นะครับเอาเป็นคู่นะครับทีละคู่ ผิวนี้ เห็นไหมครับจะขึ้นที่ face ของฐานชิ้นที่ 1 บิดนะครับ กับผิวนี้ มันมาตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้นะมันจะบอกว่า coincident หรือจะเอาอะไรแต่เรามันจะอัตโนมัติให้เรามันจะเป็น coincident เราก็หมายถูกไป โอเคนะครับ ห้ามความสัมพันธ์ดูนะ เห็นไหมครับใช้เมาส์ซ้ายดูให้ดีนะครับจับเมาส์ซ้ายชี้แล้วเมาส์ซ้ายค้าง แล้วก็ลากจะไปไหนมาไหนได้เห็นไหมครับต่อมาครับ แต่อย่าให้เกิดตรงนี้โชว์ขึ้นมานะฮะ เอาทีละคู่ครับเอาละครับ เราจะประกอบโดยการใช้ผิวของรูนี้ มาโชว์ที่นี่แล้วนะ บิดไปครับ ผิวของรูเกลียวตรงนี้ ร่วมศูนย์กัน ร่วมศูนย์ไหมโอเคนะครับร่วมศูนย์กัน โอเค ครูลองทำให้เราดูเมาส์ซ้ายค้างแล้วหมุนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับครูบิดไป ต่อนะดูที่ตรงนี้เป็นคู่ๆนะครับ ผิวของรูนี้ หมุนครับกดเมาส์ปุ่มกลางนะครับ ชี้ที่ผิวของรูนี้ เห็นไหมครับร่วมศูนย์กันโอเค นะครับ isometric ครับ เครื่องหมายถูกออก ลองจับดูนะครับ หมุนไม่ได้นะ จำครูได้ไหมเมาส์ปุ่มกลางหมุน นะครับ เมาส์ซ้าย ชี้ที่ผิวกดค้าง แล้วลากอันนี้เคลื่อนที่ไม่ได้ก็แสดงว่าเราเมทสมบูรณ์แล้วโอเคนะครับเรามาดู นะครับชิ้นงานเราจะมี2ชิ้นเห็นไหมครับชิ้นแรกคือฐาน ชิ้นที่2คือเสา โอเคไหมครับเรามาดูขั้นตอนการเมท เห็นไหมครับเราจะมีขั้นตอนทั้งหมด3ขั้นตอนของการเมทเห็นไหมครับขั้นตอนแรกคลิก เห็นไหมครับจะเป็นผิวนี้กับผิว ที่ออกเป็นส้มๆนะครับ เมทกัน เป็นแบบ coincident ร่วมศูนย์เห็นไหมครับมันจะมีรูสีม่วงกับสีส้มเห็นไหมครับร่วมศูนย์กันคลิกอีกทีหนึ่ง รูนี้ ก็คือการเมทถ้ามันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นเราก็จะต้องทำการลบนะครับก็คือใช้เมาส์ขวาและ delete โอเคนะครับโอเคไหมครับ โอเคเราก็ลองอีกสัก 2-3 ชิ้นเราก็ค่อยตัดวิดีโอไปนะครับเราก็ไปที่ insert component Browse โอเคนะครับ ของครูเป็นเวอร์ชัน2018 มันจะ auto ถ้าไม่ auto เราก็จะเอาไปตั้งนะครับ ไปตั้ง โอเคนะครับเราก็เอาชิ้นไหนมาครับ เอาชิ้น รางซ้าย โอเค มาวาง โอเคนะครับรางซ้ายมาวาง เริ่มนะครับ mate ผิวนี้ บิดกับผิวนี้ coincident กัน โอเค เห็นไหมครับ พอเราโอเคไปปั๊บ ตรงนี้ก็จะหายไป สังเกตเห็นไหมครับ เราก็จับลากไป โอเคนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครูจะทำให้เราดู ด้านข้าง เห็นยังครับ เห็นนี้ครับ mate ให้ผิวกับผิวมันจะเสมอกันพอดีเป๊ะเลย โอเคนะครับ ต่อมาครับ mate ต่อนะครับ นะครับรูทรงกระบอกผิวของทรงกระบอกอันนี้กับทรงกระบอกอันนี้ร่วมศูนย์กัน โอเค นะครับ ดูต่อครับ เมาส์ซ้ายค้างนะครับ แล้วบิดเห็นไหมครับ มันยัง mate ไม่ครบ โอเค เราก็เริ่มนะครับ mate ผิวนี้ กับผิวทรงกระบอกนี้ โอเค ร่วมศูนย์กัน โอเคคือหมายถูกออกไปก่อนนะครับ เป็นว่าสมบูรณ์ไหม ร่วมศูนย์กันนะครับ ถ้าใครเขียนผิดระยะไม่ได้ก็แสดงว่าศูนย์ตรงนี้จะเบี้ยว โอเคนะครับ ตรงนี้จะเบี้ยว นะครับ0 2 0นี้ตรงกัน หรือถ้า mate แล้วมันบอก mate ยังไงก็ mate ไม่ได้ก็แสดงว่า รู3รูไม่ศูนย์ขนาดมันไม่ได้ เพราะเราจะต้องกลับไปแก้ที่ชิ้นงาน นะครับอ้าวมาอีกเสาหนึ่ง insert component browse ไปที่ รางขวา คลิกหนึ่งที open วางครับ โอเคนะครับ เริ่ม mate เห็นไหมครับ จับมาวาง insert component มาวางแล้วก็ mate mate อะไรครับ mate ผิวนี้ บิดขึ้นไป กับ mate ขยายใหญ่ๆนะครับ ผิวนี้ ให้มัน coincident กัน โอเคครับ ครูจะปรับ ISO อยู่ตลอดเห็นไหมครับ ต่อมาครับ mate รูนี้กับ mate รูนี้ โอเค ร่วมศูนย์กัน โอเคนะครับ ครูก็ขยายอย่างนี้โอเคนะครับ mate รูด้านในกับ ผิวของรูด้านนอกร่วมศูนย์กัน โอเคครับ บิดดูตรงนี้ร่วมศูนย์ไหมโอเค แสดงว่าระยะที่ครูเขียนมาถูกต้องแล้ว โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อย ครูทำอะไรต่อครับ เดี๋ยวเราจะเอา bush มาใส่ตรงนี้ โอเคนะครับ เอาแค่นี้ตรงนี้ก่อนสำหรับวิดีโอนี้ เดี๋ยวให้เราทำตามนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอต่อไป